With a thousand lies and a good disguise, hit 'em right between the eyes, hit 'em right between the eyes. When you walk away, nothing more to say. See the lightning in your
สวัสดีกันด้วยค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับหนูนะคะลิปปิ้งค่ะในเกม Baby Lisa Hazel Fun นั่นเองค่ะ แปลว่า Baby Lisa กับช่วงเวลาสนุกในฤดูหนาว <laughs> ไม่มั่นใจอะก็แปลไปงั้นๆเลยนะคะ ว้าวลิซ่าเธอเก่งจังเลย ใช่ใช่เฮ้ย ใครๆก็ก่อเป็นนะ เออ ฉันก็ว่างั้นแหละนะเลเวลแรก เฮ้ยแม่ อุ๊ย โทรศัพท์มาเดี๋ยวนะจ๊ะ ฮัลโหลค่ะ มีอะไรเหรอคะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย น้องน้องทำอะไรอ่ะ โอ้ น้องนอน เฮ้ย น่ารักจัง มานี่สิ ลูกเล็กของแม่ คือว่าน้องกำลังนอนอยู่นะ อย่าไปกวนเลยนะจ๊ะ แปลเร็วเว้ย อ่ะ ห่มผ้าห่มให้ โอ้ยอยากได้เสื้อเจ้าพวกนี้จริงเลย <laughs> แม่คะ คือหนูอยากออกไปเล่นข้างนอกอ่ะ จะได้ไหมคะแม่ เออ ได้สิจ๊ะ แต่ว่าต้องรีบกลับมาก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่หิมะมันจะตกแรงหรือหนักอะไรนะจ๊ะ ฉันก็แปลไปมั่วๆอย่างนี้แหละ <laughs> แล้วก็รีบกลับมาด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่กินคุกกี้กัน แม่ทำให้ลูกด้วยนะ ฮูเล่วู้ฉันว่าฉันน่าจะเอารูป snowman ไปด้วยนะ ไปปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม Let it go นะคะ อันนาก็ไปปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม อะไรนี่แหละ ไม่ได้ดูเรื่องนี้มานานแล้ว เฮ้ย แกเป็นหมานะรู้ไหมจะไม่ใช่แบบห้องห้องแง่ห้องห้องห้องแง่เดี๋ยวมันจะจับปากฉันไปแล้ว ไม่เป็นไรนะป๊าปู นี่เปาไปเล่นกับฉันข้างนอกไหมฉันจะวาดเจ้ามนุษย์หิมะด้วยเลยเอาล่ะนะเธอไปนั่งตรงโน้นนะ คอยดูฉันปั้นมนุษย์หิมะแล้วกันนะ โอเค ห้องเลยครับผม เอ้ยหมาก็ต้องทำตามนะนึกว่าจะให้หมามันวาดห้องทำไมให้ฉันวาดอ่ะ ฉันรู้ว่าแกไม่มีมือ แต่ฉันมีตีนนะจ๊ะ ฉันน่าจะเปิดอะไรในเก๊ะหน่อยสักหน่อยนะ มีอะไรเนี่ยอู้โอ้ยไม่ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเด็กมันร้องไห้เอา โอ้ เขาตามหมาทำไมวะ ไม่ใช่หมาสักหน่อยแต่ได้ฉายาว่า The Dog นั่นเองค่ะ หยิบกระดาษมาแผ่นนึง แล้วก็สีดำสีดำเจ้าว่านี่กลมๆ ดีมาก ยังไงต่อลิซ่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันก็ตัดๆอย่างนั้นแหละนี่ ชืบชืบ เฮ้ยเอาตรงนี้ไว้นี่แล้วไงต่อลิซ่า นี่ไงเอาอันนี้ไว้นี่ห้องแล้วแกจะเห่าทำบ้าอะไรจ๊ะ คือว่าเราก็ไป เล่นเกมเลยนะเกมสตาร์อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะคือแบบไปกระโดดแล้วกระโดดไม่ได้มันเป็นเกมม้านะคะเดี๋ยวอัดให้ดูวันหลังค่ะ วันที่ฉันกระโดดได้นะจ๊ะวันที่ม้าของฉันกระโดดได้ฉันจะถึงอัดให้ดูจ้ะ ม้าโพนี่ด้วย ประมาณที่ซื้อมาเหรอ350อ่ะ มันไม่ใช่เงินธรรมดานะคะคือมันเป็นเงินอะไรล่ะ เงินอะไรนี่แหละน้ำเงินน้ำเงินนะคะเดี๋ยวอัดให้ดูวันหลังจนกว่าฉันจะกระโดดได้นะจ๊ะ ถ้ายังกระโดดไม่ได้คือยังไม่อัดค่ะ ห้อง คือมีแต่คนอังกฤษมาคะมาบอกเฮ้ยเธอเข้าคลาสใช่ไหม เข้าคลาสไหมเข้าคลาสไหม ไปได้นะ ฉันไม่อยากเข้ากับใครเลยสักคนแบบ เราก็อยู่เฉยๆของเรา นั่นอยู่ดีมันก็มาอยู่ดีมันก็มา เฮ้ยเธอมาเป็นเพื่อนฉันไหมมาเข้าคลาสฉันไหมมานี่กันไหม ตามฉันมาโอ้โหน่ารำคาญมากๆเลยค่ะคือแบบพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งไงแบบ เฮ้ย ทำไงดีอะ แปลไม่เก่งซะด้วย เปิดเลย คำแปลแปลคำนะคะ เราเปิดตลอดแต่แปลคำนะไม่รู้ว่าไหนเขาพูดอะไรเราก็ไม่รู้ทั้งนั้นนะเรา อย่างที่รู้กันนะคะ ภาษาอังกฤษ 3.5 ค่ะ เกรด 4 ยังพอบุญอยู่นี่ 3.5 ไม่พอบุญนะคะ อุ้ยเกรดเรายังไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ยลิซ่าแกจะเติมอ๋อจะนึกว่าน้ำมันลิปสติกตรงนี้อ่ะ โอ้ห้อง อ๋อปึ๊บ อิจฉาเด็กว่ะ ทำจริงๆนะ เฮ้ยเกียร์เสกมาเลยไง กูเล่ฉันทำ snowman ได้แล้วฉันลอยเองซะด้วย ม้ามกระโดดกระต่ายเลย ฮัลโหล ไงลิซ่า พวกเราไปเล่นข้างนอกกันด้วยกันแม่ ไปตกปลาไงไปไหม โอ้ ฉันว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะ ฉันว่าฉันกำลังออกไปแล้วแหละ ฉันว่าจะไปบ้านมนุษย์หิมะด้วยกันอะไปกันไหม คุณแม่นะคะ เรายังไม่ได้เล่นภาคนี้เลยโอ้ยกลิ่นนี่มาเลยค่ะคุณแม่ หนูนี่เมาหมดนะคะ แม่กี่บาทคะ แม่คิดขอคิดราคาก่อนนะ รีบๆคิดค่ะก่อนที่หนูจะกินหมดก่อน ชิ้นหนึ่งแม่ให้สักประมาณ350จ้ะว้าว นี่เป็นรูปที่ beautiful มากเลยจ้ะลูกแม่ แปะไว้ผนังเดี๋ยวแปะตอนไหนวะ นี่ลิซ่าทำไมลูกไม่รีบใส่เสื้อกันหนาวจ๊ะออกไปเล่นข้างนอกไง พ่อคงอยู่ข้างนอกนะพูเล่ เสื้อกันหนาวแกที่ฟุ้งฟิ้งมากเลยนะ ของฉันนี่แบบ สีแดงสีอะไรนี่แหละ เอ๊ะทำไมต้องทานี่ด้วยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ คืออะไรฉันอ่านไม่ออกเหมือนกัน ดืบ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 เฮ้ยแกทำเบาๆหน่อยสิ เราจะมาดูโชว์คุณน้องเขากันนะคะ เราแบบ จึ๊บ จึ๊บ หุยแก แต่ละอย่างนี่จะใส่มันไม่ถูกเลยอะ เฮ้ยแม่คะหนูฟุ้งฟิ้งมาก พูดไปจ้ะลูก โทษแค่นี้นะ ที่รักคะคือว่าลิซ่าน่ะอยากจะไปเล่นข้างนอกนะคะไปบ้านมนุษย์หิมะคุณช่วยไปบ้านกับแกหน่อยนะคะ โอ้ได้เลยที่รัก ผมกำลังออกไปข้างนอกเลยอีก2 นาทีนะจ๊ะเออ ไม่ได้เป็นอะไรนะ อีกชิ้นแม่งำงำงำนั่นประมาณ700แล้วนะจ๊ะ โอเคลิซ่าเพราะว่าเราออกไปบ้านมนุษย์หิมะด้วยกันไหมนะ ไปบ้านมนุษย์หิมะด้วยกันไหม ไปแล้วหรือเปล่าอะไรเนี่ยลูกเอ้ย บ๊ายบาย <laughs> โอ้ยครอบครัวนี้ แบบคุยกันเสียงดังมากอะ <laughs> นะ เฮ้ยเธอ วันนี้ทำอะไรกินดีอะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอ๊บ จึ๊บจึ๊บ จะคุยอะไรกันไหมพวกนี้ จะไปเรื่อยๆอยู่ได้ ไฮ ไง นี่พวกเธอกำลังทำอะไรกันอยู่หรอ อ๋อฉันกำลังสร้าง ถ้ำไหนถ้ำอ่ะ โอเค
Okay.
ฉันแปลไม่เก่งเท่าไหร่นะ โอเค ย้อมสี โอเคนะพ่อว่าเราต้องรออีกประมาณนาทีไม่ก็นาทีนี่แหละลูกออกไปเล่นก่อนไป หรือเปล่าวะฉันแปลยังไงของฉัน ตืบตืบ เร็วเกินไปหรือเปล่าคะเวลา ฉันว่าได้แค่วินะ อ่ะ เอากล่องนี้มาให้ฉัน <coughs> ดีดิบ โอ้แปะมือแปะมือ พ่อว่าเราน่าจะพาพวกเธอไปตกปลากันนะ เตดึบ เฮ้ยผมเป็นผู้ชายผมก็ตกได้นะ พวกเธอเป็นผู้หญิงพวกเธอตกไม่ได้หรอก พูดเกินไปจ้ะ วี ว้าวว้าย เฮ้จบน้ำหน้าเฮ้ยอย่าล้อเขานะ หุบปากไปเลยเถอะน่ะ ใช่ขอโทษนะ
Sorry.
โอเคฉันว่าฉันต้องฝึกเล่นสเก็ตแล้วแหละมานี่เย้ <laughs> เฮ้ยฉันว่าฉันน่าจะทำได้แล้วนะคราวนี้ เว้ย <laughs> โอ้ยตายแล้วเด็กพวกนี้ โอเคฉันว่าเราน่าจะมาดูรูปภาพกันนะถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน มาเซลฟี่กันเถอะจึ๊บ พ่อว่าพวกหนูถ่ายรูปกันแล้วไม่มีพ่อเนี่ยนะ โอเคผมยืนข้างนะคะเซลฟี่ ภาพนี้มันจะเป็นยังไงนะ หวังว่าจะสวยนะคะพ่อคงจะได้ไปเรียนรู้อะไรบ้าง คนละเรื่องเลยพูดเมื่อกี้ แม่คะแม่ดูนิตยสารอะไรคะเนี่ย ว้าวเพื่อนๆดูสินี่ฉันทำเองเลยนะกับมือว้าวเก่งมากเลยลิซ่า ฮัชชุย เฮ้ยฮัชชุย โอ้ฉันว่าพวกเธอคงจะหนาวนะ น่าจะไปหาแจ็คเก็ตหนาๆแล้วก็ไปนั่งตรง กองไฟนะ คงจะหายนะฉันว่านะ ฮัชชิวฮัชชิวฮัชชิวอยู่ได้นะแกฉันรำคาญ ฮัชชุย ฮัชชุยโอ้โหดู โอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปนั่งตรงนี้ไม่ใช่เหรอตรงกองไฟตรงนี้เนี่ย ตรงนี้อ่ะ ฮูเล่ฉันว่าฉันหายแล้ว จริงๆเหรอนี่ฉันว่าผู้ดีเด็กมึงจะไปเล่นได้อีกแล้วนะจ๊ะแต่ว่าอย่าลืมกินซุปก่อนนะจ๊ะ หรือจะไปเล่นกันได้น่ะ อะไรวะฉันแปลมั่วอะไรของฉันเนี่ย ยิปปี้ เย้ ไปที่ห้องครัวกัน นี่ฉันว่าพวกเธอน่าจะลองกินไออันนี้ดูนะแอปเปิลอะไรสักอย่างนี่แหละแม่จะทำให้กินโอเค รู้สึก วินเวียนหัวยังไงไม่รู้อ่ะตอนนี้แบบ หัวมันวินเวียนแบบไม่เหมือนหน้ามืดนะแบบ หัวมันแบบก็ไปทางซ้ายไปทางขวาไม่รู้เป็นอะไรนะคะ นี่เพื่อนฉันว่าเราไปหาอะไรใส่จมูกมนุษย์หิมะกันเถอะ เริ่มมึนๆแล้วอ่ะตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แปลกๆจังหัวเรา โอ้ยช่างเหอะ พยายามแคสเกมต่อไปค่ะ โอเค นี่มันเป็นเหรียญนะดูสิว่าใครจะไปค้นได้ มันก็ได้เหมือนทุกคนนั่นแหละจ้ะเลขอะไรฉันไม่รู้นะ ชุ่มชุ่มสอง ชุ่มชุ่มหนึ่งอันนี้ <laughs> จะนึกว่าอันนี้จะสุ่มต่อได้สาม อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไง ตายตายตายขอโทษจ้าขอโทษจ้า พิญญาตา โอ้ยไม่ใช่นะแครอท เฮ้อเฮ้อเฮ้อฉันตั้งสายได้แน่ๆเลยนี่แน่ ฮะโอ้ ฉันทำไม่ได้อะ นี่ตาฉันเชื่อว่าฉันคงทำได้แน่ๆเลย <laughs> โอ้โห จิกหัว อะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อหัวกำเมื่อกี้ที่ตัดไปนะคะคือพ่อเราเข้ามาเอง จะดึบฉันใส่ได้แน่ ลีซ่านี่มันทำอะไร เป็นทุกอย่างอะหรือว่า เออ ฮูเล่ ฮูโลฮูเลฮูโลฮูโล นี่เด็กๆจ้ามากินซุปอีกจ้าฉันทำทุกเธอด้วยนะ โอ้โหเมื่อกี้ตรงปากกับอีนี่เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นลิซ่านะ ต่อไปก็อีนี่เลยคนสุดท้าย นี่ซุป มันมาม่าหรือไงอุ้ยเห็นเป็นมาม่า มันว่ามันเป็นมาม่านะ มันเหมือนมากอ่ะ เธอฉันว่ามันไม่ใช่ซุปอะไรมันเป็นมาม่า นี่ตบไปเถือกตบนี่นี่นี่ตบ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 หัวมันอร่อยมากเลยหนูแม่คะหนูว่าไม่ใช่ชุบมันน่าจะเป็นมาม่ามากกว่านะแม่ นี่ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ โอเคค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ